จะทำอะไรคะ
อ่านหนังสือ
ให้ใครฟังคะ
ให้คนนี้
ใครบ้างอะคนเนี้ย
เป็นนี่อะไรนะ
Puffy Puppy
Puppy
Yeah.
And ducky.
Yeah.
Baby กับมินิกับหมีกับน้อง
สื่อเรื่อง
กับพี่
เรื่องอะไรคะ
หนังสือ
เรื่องอะไรคะ อะไรนะ
เป็นนี่ไอเดีย
In the City.
อันซิตี้
Yes. ข้างหลังเขามีอะไรนะ มันมีตัวละครชื่ออะไรนะ เบนนี่อะไร
อันนี้
เบนนี่แบดเจอร์
แล้วก็กีวี กีวี
กีวี่ทำอะไรคะ
กีวีทำ
เวอ
เขาขี่จักรยานกัน
ใช่ ไหนเบนนี่แบดเจอร์อยู่ไหนคะ Where is Benny Badger? Can you find Benny Badger? Can you find Benny Badger?
คนนี้เขาทำเสร็จยัง
ทำอะไร อ๋อ ไปหาหมอฟันน่ะเหรอ ทำเสร็จยัง
ได้ ทำเสร็จ
เนี่ย
คนนี้ ไม่มีใช่ขอแล้ว
อ๋อ ไม่มีที่ปวดฟันใช่ไหมคะ เขาชื่ออะไรนะ แม่ลืมชื่อแล้วเหมือนกัน อุ้ย Where is Benny Badger? Benny Badger, where is
คนนี้จะทำอะไร
เขาอยู่โรงเรียนหรือเปล่า เขาทำความสะอาดโรงเรียนหรือเปล่า
ใช่
อ๋อ elementary school ใช่ไหม ชื่ออะไรนะ elementary
นี่คือ
school
เขาทำอะไร
นอนหรือเปล่าคะ
อาบน้ำ
อ๋อเขาอาบน้ำเหรอลูก อ๋อ อาบน้ำแล้วเหรอ Why Benny Badger ที่มือขวาน้องอะค่ะ Benny Badger เหรอ
เขาจับตำรวจมีพี่หมู
โดนตำรวจจับไม่ได้จับตำรวจ <laughs> มีพี่หมูด้วยเหรอ อ๋อ อันนี้มัน ไม่ใช่ in the city แล้วเนี่ย อันนี้มัน on the farm หรือเปล่า
On the farm.
เหรอ
On the
มีอะไรบ้างอะคะ
คนนี้
คนนี้อะ At the port ดีกว่า ไป at the port ข้างหลังอะ เปิดไปอีก เปิดอีก เปิดอีก เปิดไปข้างหลังสิคะ เปิดไปเรื่อยๆเลยลูก มีข้างหลังไหม ข้างหลัง มีไหมคะ มีปะเปิดอีก เปิดอีกเลยค่ะ อุ้ยแม่เจอแล้ว เปิดไปอีก อีกลูกอีก <gasps> At the port ถ้าที่ port เราเจออะไรนะลูก เจออะไรเยอะเลย port อะมี port อะที่ port มีอะไรมั่งคะ น้องเห็นอะไรมั่งลูก Benny Badger อยู่ไหนคะ เจอไหมหน้านี้ Benny Badger อยู่ไหนลูก มองขึ้นมาข้างบนอีกค่ะอ้ายเก่งมาก
มันอยู่ในไหน
อยู่ข้างบนเสากระโดงเรือใช่ไหม เปิดนี้ เจออะไรอีกคะ <gasps> โอ้ คนเยอะ
นี่ไง
Mr. Wolf เหรอ
ใช่
อ๋อ
เขามีปลา มีปลา มีปลา มีปลาไม่ใช่ มีปลา
อืม
อืม
ปลาเยอะเลยเหรอ
ปลา มีปลามี
แล้ว
ปลา
Benny Badger อยู่ไหนคะ
มีไปเจอตรง
เห็นป่ะ Benny Badger Can you find Benny Badger?
ตอนนี้ไปเจออยู่นี่
ไม่ใช่ลูกอยู่ตรงนู้นน่ะ ที่มีนกนกอ่ะ เห็นนกนกไหมหน้าซ้ายมือลูก หน้าซ้ายมือค่ะ ฝั่งนู้นลูกฝั่งนู้น อีกหน้าหนึ่ง เห็นนกนกเยอะๆไหมคะ ใช่ Benny Badger ใช่ไหมคะ เขาอยู่ในกล่องเหรอลูก ใช่ไหมอุ้ยอันนี้เขาทำอะไรกันคะ
เป็นนี่ไปเจออยู่ไหน
น้องหาให้แม่ซิว่า Benny Badger เขาหายไปไหนแล้วลูก